สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับซึ่งก็มีคำถามจากหลายๆท่านนะครับสอบถามเม้นใต้คลิปมานะครับแล้วแอดมินก็นำมาตอบให้ครับสำหรับในเรื่องของ การแจกเงินบัตรคนจนนะครับที่ มีรายงานว่าพลเอกประวิตรได้สั่งการให้กระทรวงการคลังนะครับ พิจารณาเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทจากเดิมปกติ สองถึงสามร้อย เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะครับทำให้บัตรคนจนได้รับเงินเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเป็นค่าครองชีพให้กับ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับหรือผู้มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับมีหลายท่านสอบถามมาว่าแล้วการเพิ่มเงิน ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทบัตรคนจนจะสามารถทำได้ไหมทำได้เมื่อไหร่นะครับเป็นเงินสดหรือรูดซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับหลายท่านก็สอบถามมาแบบนี้แอดมินจะขอเล่ารายละเอียดให้ฟังอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับปกติแล้วนะครับจะได้รับวงเงิน สองถึงสามร้อย บาทวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับทีนี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านนะครับได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็จะเป็นวงเงินนี้เป็นหลักนะครับส่วนค่ารถโดยสารสาธารณะค่าส่วนลดแก๊สหุงต้มอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับทีนี้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงการคลังทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขานำพิจารณาอยู่ว่าในส่วนของบัตรคนจนเนี่ยนะครับเขาอยากจะให้ใช้สิทธิ์ได้ ทุกคนนะครับบัตรคนจนไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับเขาก็อยากจะให้ใช้ได้นะครับทีนี้เขาก็ต้องไปดูในเรื่องของเงินงบประมาณแล้วก็หารือเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่สามารถที่จะทำให้บัตรคนจนได้ใช้ครอบคลุมนะครับแต่ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับการพิจารณาสำหรับในเรื่องของ การสั่งการให้เพิ่ม ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทก็เป็นประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาจะต้องนำไปหารือพิจารณาเกี่ยวกับ บัตรคนจนเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ดูในเรื่องของเงินงบประมาณด้วยนะครับซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับเขาได้ มีการสั่งการแล้วก็ อยากให้กระทรวงการคลังนะครับนำไปพิจารณาว่าสามารถทำได้หรือไม่เพิ่มเงินบัตรคนจน ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับให้มันสอดคล้องกับสภาวะ เศรษฐกิจนะครับค่าครองชีพสูงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของการพิจารณาเรื่องนี้ก็จะต้องใช้เวลาครับ การที่จะเพิ่มได้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นในช่วงของการเปิดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่นะครับถ้าเพิ่มได้นะครับอันนี้ยังไม่ confirm ว่าสามารถทำได้หรือไม่เขาต้องดูเรื่องของเงินงบประมาณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่าเขาสามารถทำได้หรือไม่ในส่วนของการเพิ่มเงินวงเงินเข้าบัตรคนจนจาก สองถึงสามร้อย เป็น ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับเนื่องจาก สองถึงสามร้อย เนี่ยถ้าเกิดว่าประเมินตามสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้มันอาจจะน้อยไปนะครับทั้งนี้เขาก็เลยให้เพิ่มตรงนี้แต่ทีนี้นะครับ ปัญหาคืออยู่ที่เรื่องของเงินงบประมาณว่าเขาจะพิจารณาได้พอหรือไม่นะครับในส่วนของงบประมาณเพราะต้องใช้ในส่วนของงบสูงนะครับแล้วที่สำคัญบัตรคนจนรายใหม่เนี่ยคาดว่าน่าจะได้ สิทธิ์นะครับทั่วประเทศเกือบยี่สิบล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้วงเงินที่สูงนะครับในส่วนของเงินงบประมาณก็ต้องมาดูกันครับว่าเขาสามารถทำเรื่องนี้ได้หรือไม่นั่นเองอันนี้ก็เป็นการเคลียร์นะครับเคลียร์ว่าในส่วนของ การที่จะเพิ่มเงินในบัตรคนจน ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทได้เนี่ยนะครับจากวงเงินเดิม สองถึงสามร้อย บาทมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับและ ก็ยังไม่สามารถ confirm ได้นะครับว่าจะเพิ่มได้หรือไม่ได้แต่แน่นอนมีการผลักดันมีการพิจารณามีการหารือกันแน่นอนรวมถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอื่นๆนะครับที่จะเปิดให้ในบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเพิ่มเงินเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนั่นเองส่วนจะเพิ่มในส่วนของ ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทเป็นเงินแบบไหนก็น่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคงไม่ใช่เงินสดนะครับเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็คือในเรื่องของการรูดซื้อของนะครับในวงเงินเดิม สองถึงสามร้อย เป็น ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทนั่นเอง ทั้งนี้นะครับติดตามข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นนะครับก็ได้ไม่ได้นะครับอยู่ที่ทางรัฐจะพิจารณาแต่เรื่องนี้มีการพิจารณานำเสนอกันแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้เรื่องของเงินงบประมาณแล้วก็การผ่านการพิจารณาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็เรื่องของกระทรวงการคลังด้วยเขาจะประเมินเรื่องของเงินงบประมาณมันทำได้ไหมนะครับก็ต้องมาว่ากันต่ออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้และท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ